เข้าถึงสิทธิ์นะครับ อัพวิดีโอขึ้นแล้ว นะครับ เราต้องเปิดสิทธิ์ให้กับทาง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เข้าไปที่ จุด 3 จุดตรงนี้ก็ได้ตรงนี้นะครับ จิ้ม นะครับ แล้วก็มาที่ จัดการ การเข้าถึงนะครับ แล้วมาที่ตรงนี้นะครับ ถ้าอัพครั้งแรกมันจะขึ้นคำว่าจำกัดสิทธิ์นะครับ เฉพาะคนที่เข้าเปิดด้วยลิงก์นี้แล้วกดเปิด แล้วก็กด จิ้มตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทุกคนที่มีลิงก์ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ถอยกลับมา 1 ครั้ง นะครับ อาจจะกด รีเซ็ต รีเฟรช 1 ครั้งก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ คัดลอกลิงก์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เท่านี้ ก็จะสามารถอีกฝั่งหนึ่งก็จะสามารถดูไฟล์แล้วก็ดาวน์โหลดได้